การที่ทำจิตของเรามาที่พุทโธได้นั้น ถือว่าเป็นการดึงจิตที่เข้ามาหาขั้นพื้นฐาน ที่เราจะได้ปิดอบายภูมิได้ เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมพุทธิกร สถานธรรมองอาจใน ชีวิตคือการต่อสู้เล่าประวัติท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เมื่อตอนที่แล้วก็เป็นตอนที่หลวงพ่อท่านได้มีโอกาสไปฝึกสมาธิอยู่กับหลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับ ซึ่งก็เป็นศิษย์ผู้ใหญ่รูปหนึ่ง ของท่านพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ยังไม่จบนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะเป็นตอนที่ สิบเอ็ด เริ่มต้นฝึกออกธุดงค์ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ก่อนจะไปถึงตอนนั้นเรามาฟังช่วงที่ท่านไปฝึกสมาธิอยู่กับหลวงปู่ฝั้นอาจาโรต่อจากเมื่อตอนที่แล้วก่อนนะครับ เมื่อปรากฏการได้ประจักษ์แก่สามเณรวิริยังหลายหนเป็นเช่นนี้ สามเณรวิริยังก็เป็นที่ก็สนใจเป็นพิเศษ พยายามทบทวนถึงการปฏิบัติจิตของตนว่าเราควรจะได้ศึกษาอิทธิวิธีอย่างของท่านพระอาจารย์ฝั้นนี้บ้าง ท่านคงเล็งเห็นประโยชน์อันจะเกิดกับเราหลายประการ มิฉะนั้นแล้วทำไมพระอาจารย์ใหญ่ๆองค์อื่น ท่านจึงไม่นำเราไปฝากฝัง แต่ว่าท่านพระอาจารย์กงมา ก็คงจะให้เราได้ศึกษาอะไรๆที่พิเศษพิเศษ เพราะว่า ท่านพระอาจารย์กงมาคงจะเห็นอุปนิสัยวาสนาของเรา ซึ่งอาจจะได้รับความรู้อะไรหลายๆอย่างจากท่านพระอาจารย์ฝั้นได้เป็นแน่ เมื่อสามเณรวิริยังได้คิดเช่นนี้แล้ว ก็เริ่มตั้งใจฟังโอวาทของท่านพระอาจารย์ฝั้น และพยายามหาโอกาสศึกษาอย่างใกล้ชิด โดยได้ยอมตนลงเป็นผู้อุปัฏฐากท่าน นับแต่การล้างบาตรปูที่นอน ตักน้ำถวายการสรงน้ำ บีบนวด อย่างที่ไม่มีอะไรจะแข็งกระด้างเลยในใจ และก็กริยาภายนอก ได้ถือเสมือนหนึ่งว่า ท่านเป็นพระอาจารย์ของตน แม้ท่านพระอาจารย์ฝั้น ท่านก็ได้ให้โอกาสแก่สามเณรวิริยังทุกประการ ในเวลาอันไม่นานนัก ก็มีความสนิทสนมกับท่านในฐานะศิษย์และพระอาจารย์ วันนั้นเป็นวันพระ ได้มีโยมมาจำศีลอุโบสถประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน โดยมากก็เป็นคุณหญิงคุณนายที่มาจากกรมทหาร บ่ายสามโมงวันนั้น ท่านพระอาจารย์ฝั้น ได้เทศโดยปกติ ส่วนสามเณรวิริยัง ก็ได้นั่งฟังเทศของท่านอย่างใจจดใจจ่อ ในวันนี้ท่านได้แสดงว่า คนเรานี้สำคัญอยู่ที่ใจ ถ้าใจดีแล้ว อะไรๆก็ดีหมด ลูกก็ดี ภรรยาก็ดี สามีก็ดี บ้านก็ดี ของใช้ก็ดี ถ้าใจไม่ดีแล้ว ลูกก็ไม่ดี ภรรยาก็ไม่ดี สามีก็ไม่ดี ของใช้ก็ไม่ดี ทำอย่างไรใจของเราจึงจะดี พุทโธเข้าสิ พุทโธเข้า ภาวนาเข้า ทำจิตให้เป็นสมาธิเข้า ใจมันดีเอง ถ้าเราฝึกใจได้แล้ว จะทำอะไรก็ได้ เวลาเราจะตายก็ไม่หลงตาย ไปสู่สุคติแน่นอน จิตเตอสังกิลิเถสุคติปาติกังขา จิตไม่เศร้าหมอง สุคติเป็นที่หวังได้ จิตเตสังกิลิเถทุคติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุคติเป็นที่หวังได้ ท่านได้ยกตัวอย่าง เช่นอาตมานี้ หนังสือก็เรียนไม่ได้มาก เขียนก็ไม่เก่ง แต่อาตมาก็ฝึกจิตให้มากและได้ที่ อาตมาเทศก็ไม่ต้องดูหนังสือ ทำอะไรก็ได้ แล้ววันหนึ่งหลังจากที่สามเณรวิริยัง ได้บีบนวดถวายท่านเป็นเวลากว่าสองชั่วโมง ท่านได้ลุกขึ้น ก็ได้กราบท่านแล้วขอโอกาสเรียนวิธีการฝึกพลานุภาพของจิตกับท่าน สามเณรวิริยัง ได้ท้าความจากพระธรรมเทศนาของท่านในคำที่ว่า ถ้าเราฝึกจิตจะทำอะไรก็ได้ กระผมมีความประสงค์จะทำจิตให้เกิดพลานุภาพเหมือนกับท่านพระอาจารย์ ผมจะทำอย่างไร ขอความกรุณาอาจารย์ช่วยแนะนำให้กระผมด้วยครับ ท่านพระอาจารย์ฝั้นท่านดูเอาว่า เออ นี่แน่เณร เธอยังเป็นผู้ฝึกหัดใหม่ จะมาทำจิตให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ โดยเฉพาะพลานุภาพนั้น เดี๋ยวจะเกิดฟุ้งซ่านกันใหญ่ จะเสียผลอันแท้จริง สามเณรวิริยังได้กราบเรียนท่านว่า กระผมมีความประสงค์เพื่อความจริงในพระพุทธศาสนา และก็รับรองว่ากระผมจะไม่สึกและจะปฏิบัติไปจนตาย แต่กระผมอัศจรรย์ที่ท่านอาจารย์ได้แสดงฤทธิ์ต่างๆได้ กระผมใคร่อยากรู้หนทางบ้าง ว่าวิธีทำจะทำอย่างไร ท่านพระอาจารย์ฝั้นได้บอกว่า อย่าเลยเณร เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเฉพาะตัวใครตัวมัน จะเอาอย่างกันไม่ได้หรอก สามเณรวิริยังไม่ลดละความพยายาม ได้ถามท่านต่อไปว่า เวลาท่านอาจารย์จะใช้พลังจิตนั้น ท่านอาจารย์ได้กำหนดจิตอย่างไร พระอาจารย์หลวงปู่ฝั้นตอบว่า จิตที่จะเกิดพลังได้ ก็ต่อเมื่อได้อบรมเป็นสมาธิครั้งแล้วครั้งเล่า จนเกิดกระแสจิต หากว่าผู้ใดมีพลังจิตแก่กล้า อันกระแสจิตนี้เอง ที่จะทำอะไรก็ได้ สามเณรวิริยังได้ถามอีกว่า ท่านอาจารย์กว่าจะทำได้เช่นกับสะกดจิตสามเณรมารับใช้ในคืนนั้น กระผมเห็นกับตา ท่านอาจารย์ได้ฝึกมากี่ปีครับ ท่านพระอาจารย์ฝั้นบอกว่า ตั้งแต่เราฝึกมานี้ก็สิบกว่าปี แต่เณรเอ้ย อย่าคิดทำอย่างเราเลย เดี๋ยวจะเกิดฟุ้งซ่านเปล่าๆ สามเณรวิริยังเรียนท่านว่า กระผมจะพยายามไม่ให้จิตฟุ้งซ่าน แต่พยายามจะสร้างกระแสจิตให้แก่กล้าเท่านั้น พระอาจารย์ฝั้นท่านได้กล่าวสำทับว่า หากเณรจะทำจริงๆ เราก็จะขอเตือนว่า กระแสจิตนี้ถ้าหากว่ามันจะเป็นขึ้นมาจริงๆ นอกเหนือจากทำให้เกิดพลานุภาพแล้ว ก็จะต้องดำเนินจิตเข้าสู่วิปัสสนา จึงจะถูกตามคำสอนของพระพุทธเจ้า สามเณรวิริยังดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ฟังคำอธิบายเป็นครั้งแรกที่ว่า ให้ทำจิตจนเกิดกระแสจิต ได้กราบลาท่านในคืนนั้น และได้คำนึงถึงอุบายนั้นอยู่ตลอดเวลา สามเณรวิริยัง ได้อยู่กับท่านพระอาจารย์ฝั้นเป็นเวลาสี่เดือนเศษ ได้คุ้นเคยกับพระองค์หนึ่งชื่อว่าพระพุทธา ภายหลังท่านได้เป็นสมภารอยู่ที่วัดเขาพระบาทภูพานคำเขื่อนอุบลรัตน์ เป็นเจ้าคุณเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดเขื่อนอุบลรัตน์อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สามเณรวิริยัง ควรจะทบทวนอีกตอนหนึ่ง เมื่อได้เดินธุดงค์ไปในที่ต่างๆแล้ว ได้พบกับพระอาจารย์ฝั้นอีกครั้งที่จังหวัดสกลนคร ระหว่างนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระยังมีชีวิตอยู่ และอยู่ด้วยกันกับท่าน บนภูเขาดอยธรรมเจดีย์ ในขณะที่ไปบิณฑบาตกำลังเดินไปตามไหล่เขา มีนกฝูงหนึ่งบินฉบัดเฉวียนอยู่บนอากาศ ท่านพระอาจารย์ฝั้นท่านพูดว่า นั่นนกอะไรกัน พอดีท่านเหยียดมือออก นกได้ตกลงที่มือของท่าน สามเณรวิริยัง ระลึกถึงเมื่อคราวที่ท่านให้ช่วยชีวิตนก เมื่ออยู่วัดสัทธารามทันที นึกว่านกตัวนี้ต้องตายอีกละกระมัง จึงได้รีบเดินเข้าไป เพื่อจะจับนกที่มือของท่าน ซึ่งมันช่างเชื่องอะไรเช่นนั้น แต่ว่ามันไม่ตาย ผมนึกว่าจะตายเหมือนคราวก่อนเสียแล้ว ท่านพระอาจารย์ฝั้นตอบว่า เดี๋ยวนี้เราคำนวณกระแสจิตให้พอดีได้แล้ว มันไม่ตายหรอกวิริยัง สักครู่เดียว นกตัวนั้นมันก็บินขึ้นไปบนอากาศ ปะปนกับฝูงนกทั้งหลาย ทำเอาสามเณรวิริยัง อัศจรรย์ใจเป็นหนักหนาที่ว่า ท่านมีพลานุภาพของใจเป็นอย่างดี และท่าน ก็ได้พยายามลำดับพลานุภาพใจของท่านให้เหมาะสมได้ และสามเณรวิริยังก็แปลกใจที่ท่าน ทำอิทธิวิธี ในขณะที่สามเณรวิริยังมาพบกับท่านครั้งนี้อีก พร้อมมีพระเณรเดินตามกันมาหลายองค์แปลกใจ เพราะเหตุใด ท่านประสงค์อะไร จึงทำให้สามเณรวิริยังเห็นเป็นขวัญตาอีก ภายหลังสามเณรวิริยัง ก็ได้มีโอกาสอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ จึงได้เล่าเรื่องของท่านพระอาจารย์ฝั้น ที่ได้ทำอิทธิวิธีต่างๆ ที่ได้เห็นมาถวายท่านฟัง ท่านพระอาจารย์มั่นจึงพูดว่า สำหรับท่านฝั้นนั้นนับเป็นพระเถระที่มีพลังจิตสูงองค์หนึ่ง แต่ก็เป็นวิชาที่เป็นอดีตบุญ ที่ได้เคยสร้างพลังจิตนี้มาก่อน ท่านฝั้น จึงเป็นผู้ที่มีความสามารถ ในทางที่จะรวบรวมจิตของผู้อื่น หมายความว่าช่วยผู้อื่นได้ในทางจิตเช่นช่วยให้จิตสงบ ในขณะที่ผู้อื่นกำลังฟุ้งซ่าน หรือในขณะที่ใครๆนั่งใกล้ท่าน ก็จะได้รับการเย็นใจ ด้วยพลานุภาพจิตของท่าน สามเณรวิริยังได้ถามว่ามีศิษย์ของพระอาจารย์องค์ใดบ้างที่ทำจิตได้ขนาดท่านพระอาจารย์ฝั้น ท่านตอบว่า ก็มีมากองค์ แต่ว่ามีพลานุภาพไปคนละแนว สามเณรวิริยังถามต่อไปว่า แนวไหนบ้างที่ศิษย์ของพระอาจารย์ได้ดำเนินอยู่ ท่านก็บอกว่าก็แนวฤทธิ์แนวปัญญาและอย่างอื่นๆ อันที่จะเป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น สามเณรวิริยังยังสงสัยว่า ระหว่างอาจารย์ของสามเณรวิริยังคือท่านพระอาจารย์กงมากับท่านพระอาจารย์ฝั้นใครจะเก่งกว่ากัน เป็นปัญหาอยู่ในใจของสามเณรวิริยังมานานแล้ว โอกาสนี้ จึงเป็นโอกาสที่จะได้ถามท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ จึงได้ถามท่านตรงๆว่า ท่านอาจารย์ฝั้นกับท่านพระอาจารย์กงมาทั้งสององค์นี้องค์ไหนเก่งกว่ากันครับ ท่านพระอาจารย์มั่นท่านยิ้มแล้วก็พูดว่า วิริยัง เธอคงคิดว่าอาจารย์ของเธอเก่งกว่าละสิ สามเณรวิริยังนึกในใจว่าใช่ครับ ท่านพูดต่อไปว่า ท่านฝั้นเก่งทางฤทธิ์ ส่วนท่านกงมานั้นเก่งทางปัญญา เหมือนกับพระโมคคัลลานะเก่งทางฤทธิ์ ส่วนพระสารีบุตรเก่งทางปัญญา แต่พระโมคคัลลานะนั้นไม่มีลูกศิษย์มากเหมือนพระสารีบุตร ซึ่งปรากฏว่าพระสารีบุตรมีลูกศิษย์ที่เป็นพระอรหันต์มาก ก็นับว่า สามเณรวิริยัง ได้ความกระจ่างแจ้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่า สำหรับผู้ที่จะพึงทำประโยชน์แก่พระพุทธศาสนานั้น ย่อมมีความแตกต่างกัน และต่างก็มีความดีคนละอย่างในองค์ของแต่ละท่านนั้น ย่อมมีความดีอย่างใดอย่างหนึ่ง อันที่จริงการอยู่กับท่านพระอาจารย์ฝั้น ในระหว่าง สามสี่ เดือนนี้ เป็นการได้รับประโยชน์อย่างมากสำหรับสามเณรวิริยัง ทั้งยังได้พบสิ่งประหลาดมหัศจรรย์ พร้อมกับศึกษาปรจิตวิชาไปในตัวด้วย นับว่าเป็นพื้นฐานต่อมาได้เป็นอย่างดี เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ท่านพระอาจารย์กงมา ท่านได้กลับจากกรุงเทพ และได้เลยมาที่วัดป่าสัทธาราม เพื่อมารับสามเณรวิริยังกลับไปวัดป่าสว่างอารมณ์ เมื่อท่านพระอาจารย์ทั้งสองได้พบกัน พระอาจารย์ฝั้นได้เอ่ยขึ้นว่า แม้กงมาได้ลูกศิษย์ดีนี่ อยู่กับผมมาหลายเดือน ตั้งใจปฏิบัติไม่ขาด ต่อไปภายหน้า เณรวิริยังนี้จะต้องได้ดิบได้ดี เพราะเป็นคนเข้าใจปฏิบัติครูบาอาจารย์ อธิบายธรรมะต่างๆ ก็เข้าใจได้ง่าย ไม่ดื้อรั้น ใช้อะไรเท่าไหร่ ไม่เคยมีบ่นว่าเหนื่อย ท่าทางเข้าทีดี สามเณรวิริยังได้ฟังก็รู้สึกขนลุก ทำไมท่านอาจารย์ฝั้น มายกย่องเราต่อหน้าพระอาจารย์ของเราและตัวเรา แต่สามเณรวิริยัง ก็นั่งก้มหน้า ทำเหมือนไม่เข้าใจหรือไม่เอาใจใส่ที่ผู้ใหญ่เขาพูดกัน พระอาจารย์กงมาท่านตอบพระอาจารย์ฝั้นว่า เณรวิริยังเป็นคนดี เพราะว่าศรัทธาแก่กล้ามาก กว่าเธอจะได้บวชนั้นต่อสู้เหลือหลาย ถ้าเป็นเด็กอื่นๆ คงจะไม่ได้บวชอย่างนี้ดอก ตอนบ่ายวันนั้น พระอาจารย์กงมาก็พาสามเณรวิริยังกลับไปวัดป่าสว่างอารมณ์โดยทางรถไฟ เริ่มต้นฝึกออกธุดงค์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า พระอาจารย์กงมาท่านบ่นว่าเรามาอยู่ที่บ้านใหม่สำโรงนี้ เอาภาระธุระสอนพระภิกษุสามเณร และญาติโยมมากเป็นพิเศษถึงสามปีแล้ว ในทุกๆปี ก็จะไปธุดงค์เมื่อเวลาออกพรรษา และไปไม่ได้เท่าไรก็กลับวัด เพราะว่าเป็นห่วงการแนะนำสั่งสอนจะขาดจังหวะ เราจึงได้ธุดงค์น้อยไป ทำให้การพิจารณาอะไร อันเป็นการภายในไม่กระจ่างแจ้งเหมือนแต่ก่อน หลังจากท่านได้บ่นอยู่อย่างนี้บ่อยๆ ปีนี้ พอศสองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านก็ปรารภกับภิกษุสามเณรและญาติโยมว่า เราเห็นจะเข้าป่าธุดงค์ให้หนัก อาจจะไม่มาจำพรรษาที่นี่ ทำเอาพระภิกษุสามเณรและญาติโยมงงไปตามๆกัน วันหนึ่งหลังสวดมนต์ไหว้พระตามปกติ มีเฉพาะพระภิกษุสามเณรประชุมกันอยู่ที่ศาลา ท่านได้กล่าวถึงความเอาจริงเอาจังกับการฝึกหัดบำเพ็ญสมาธิภาวนา พร้อมกับได้เล่าถึงความเป็นไปของท่านพระเถระในอดีตว่า ในครั้งศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่ากัสสปะ มีพระภิกษุสี่องค์เป็นสหายกัน ต่างองค์ต่างก็มุ่งมั่นเพื่อความพ้นจากกิเลส เมื่อท่านทั้งสี่อยู่รวมกับหมู่คณะ ไม่ได้รับความสงบเป็นที่พอใจ จึงนัดกันออกธุดงค์เข้าไปสู่ป่าลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้ ท่านทั้งสี่จึงได้ไปพบภูเขาลูกหนึ่งสูงชันมาก และท่านก็ได้ปรารภกันว่า พวกเราหาหนทางขึ้นไปบนหน้าผาโน้น เมื่อขึ้นไปอยู่บนโน้นแล้ว ก็ไม่ต้องลงมา พวกเรายอมเสียสละชีวิต ทุกองค์ก็ไม่ขัดข้อง ท่านทั้งสี่จึงได้จัดไม้พระองค์ทำเป็นบันไดไต่ขึ้นไปบนหน้าผาของภูเขาลูกนั้น จากนั้นทั้งสี่องค์ก็เริ่มปรารภความเพียรอย่างเอาจริงเอาจัง พร้อมกันนั้น เพื่อเป็นการเสียสละชีวิตอย่างยิ่ง ท่านได้ผลักไม้พระองค์ที่เป็นบันไดให้ตกลงที่ดินเสียเพื่อไม่ให้ขึ้นลงได้อีก เมื่ออาทิตย์แรกล่วงไป องค์หนึ่งก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เหาะไปบิณฑบาตมาเลี้ยงสามองค์ ทั้งสามองค์ไม่ฉันยอมตาย ต่อมาอีกองค์หนึ่งก็ได้สำเร็จเป็นพระอนาคามี ไปบิณฑบาตมาเลี้ยงสององค์ แม้สององค์ก็ไม่ยอมฉันจะยอมตาย และทั้งสององค์ก็ตายสิ้นชีวิตบนหน้าผานั่นเอง ในสององค์นั้น องค์หนึ่งได้มาเกิดเป็นพระกุมารกัสสปะ และอีกองค์หนึ่งได้มาเกิดเป็นพระพาหิยะ ในศาสนาของพระพุทธเจ้าของเรานี้ และทั้งสององค์นี้ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์สมความปรารถนา อยู่มาวันหนึ่งท่านพระอาจารย์กงมา ท่านก็ได้ประกาศออกมาเฉยๆว่า เราจะไปธุดงค์ละ ใครที่ไม่กลัวตายก็ไปกับเรา แต่ถ้าใครกลัวตายอย่าไป เราเพียงคนเดียวก็จะไป สามเณรวิริยังตอบสนองท่านทันทีว่า กระผมจะไปครับ จริงหรือ พระอาจารย์กงมาทวนคำ สามเณรวิริยังก็ยืนยันว่า จริงครับ ถ้าอย่างนั้นเตรียมตัวอีกสามวัน เราจะออกเดินธุดงค์ ก็เป็นอันว่า ทุกอย่างเรียบร้อยภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเพราะพวกเราไม่มีอะไรจะมาผูกพันแล้วก็ไม่มีสมบัติอะไร มีแต่กลดกับบาตรเท่านั้น เมื่อพร้อมแล้วก็มีสามเณรเที่ยงเพื่อนของสามเณรวิริยังอีกหนึ่งองค์ นายเทียมฆราวาสอีกหนึ่ง พระสังอีกหนึ่ง เดินเท้าออกจากวัดป่าบ้านใหม่สำโรงหรือวัดป่าสว่างอารมณ์ไปอย่างที่ไม่มีจุดหมายปลายทางค่ำที่ไหนนอนที่นั่นวันนั้นเดินทางถึงหมู่บ้านหนึ่งชื่อหมู่บ้านหนองหญ้าขาว พักในที่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ รุ่งเช้าท่านพระอาจารย์ท่านชี้ว่าโน่นแน่ ภูเขาใหญ่สูงป่าทึบ พวกเราจะเข้าไปในป่านั้น สามเณรวิริยัง รู้สึกดีใจที่จะได้บุกเข้าไปในป่ากัน จะได้รับความวิเวกยิ่งขึ้น ก็เป็นอันว่า พวกเราใช้เวลาเดินทางค่อนวันก็เข้าป่าดงทึบ ไม่มีบ้านคน มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็มีภูเขาสูงตระหง่าน สามเณรวิริยังนึกอยู่ในใจว่า ยังไงเสียวันนี้ท่านพระอาจารย์คงจะพาเราเดินทั้งวันอีกเป็นแน่ จึงได้ก้มหน้าเดินตามหลังท่านไป ยังไม่คิดอะไรทั้งนั้น พระอาจารย์หันมาบอกกับพระสังว่า อยู่ตรงนี้แหละ เป็นป่าหินลาดเหมือนเทคอนกรีต เป็นบริเวณกว้างมีธารน้ำเล็กๆอยู่ข้างๆนับว่าวันนี้เดินไม่เท่าไหร่เพียงหกชั่วโมงเท่านั้นก็ไม่เหนื่อยนัก สามเณรวิริยัง ได้สังเกตดูโดยรอบบริเวณ ไม่เห็นมีหมู่บ้านคนเลยเป็นป่าแท้ๆคิดว่าพรุ่งนี้เราจะฉันอาหารกันที่ไหนเพราะไม่มีบ้านคนเลย ก็พอดีพระอาจารย์ท่านได้สั่งการบอกแก่ผู้ที่มาทุกๆองค์ว่า ให้ไปจัดสถานที่พักให้ห่างกันชั่วกู หมายความว่า กูสุดเสียงเรียกกันไม่ได้ยิน ส่วนสามเณรวิริยังนั้นได้เดินไปที่ตีนภูเขาลูกหนึ่งไกลจากพระอาจารย์พอสมควร จัดแจงกางกลดเอาผ้าอาบน้ำปูนอนตีนบาทเป็นหมอนเมื่อเวลายังไม่มืดสามเณรวิริยังรีบกลับมาช่วยจัดบริเวณแผ้วถางพอสมควรถวายพระอาจารย์กงมาแล้วรีบไปจัดการตัดไม้แห้งมา เพื่อมาก่อไฟแล้วก็ต้มน้ำ มือนี้ยังมีน้ำตาลทรายขาวที่ติดมือมาบ้าง หลังจากต้มน้ำแล้วเอาใบไม้กำลังราชสีเผาไฟ ใส่เข้ากับน้ำเดือด ครู่หนึ่งนำอมรินทร์ถวายพระอาจารย์พร้อมกับน้ำตาลหน่อยหนึ่ง สามเณรวิริยังเณรเที่ยงพระสังลุงเทียม ร่วมวงกันฉันน้ำร้อนแก้ความกระหายไปได้มือหนึ่ง หลังจากฉันน้ำร้อนกันเสร็จแล้ว พระอาจารย์ก็เริ่มอบรมพวกเราซึ่งในขณะนั้นกำลังรอฟังโอวาทอยู่อย่างตั้งใจ เป็นคำแรกที่ออกจากปากของพระอาจารย์ว่า เหนื่อยน่าดูสองวันเต็ม แต่ว่าเราทุกคนอย่าประมาท จงพยายามนั่งสมาธิให้มาก สวดกรณียเมตตาสูตร แล้วทุกองค์จะปลอดภัย อ้าว ทุกองค์กลับที่พักได้ สามเณรวิริยัง เห็นทุกองค์กลับกันแล้ว แต่ด้วยความเคยชินที่ได้เวลาบีบนวดถวาย จึงรอจะบีบนวดถวายก่อนกลับ พระอาจารย์บอกว่า วิริยังกลับได้ กลับไปเถอะ มันจวนมืดแล้ว วันนี้ไม่มีบีบ เธอจงกลับไปก่อนมืด เดี๋ยวจะเกิดอันตราย สามเณรวิริยังได้ฟังท่านอนุญาตให้กลับแล้ว รีบกราบพระอาจารย์ รีบกลับอย่างเร็ว นึกถึงคำพระอาจารย์พูดถึงอันตรายก็ตกใจ ตกใจว่าอันตรายอะไรกันหนอ แต่พอเดินมากลางทางคนเดียว ก็รู้สึกวิววิวใจยังไงพิกลเหมือนกัน เพราะว่าทางเดินนั้นมีแต่หลุมลึกบ้างตื้นบ้าง บางแห่งต้องปีนป่ายเพราะมันเป็นไหล่เขา เออนี่ ถ้ามันมืดลง คงจะพลัดตกหลุม คงจะเป็นอันตรายเหล่านี้เอง ที่พระอาจารย์ให้เรากลับมาก่อนมืด โปรดติดตามชีวิตคือการต่อสู้เล่าประวัติ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ตอนต่อไปในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน ขอทุกท่านมีความสุขมากๆ สวัสดีครับ
ต้นโพร้อยปี มีสาขาทั่วไทย แผ่ก้านกิ่งใบ ไปถึงแคนาดา